ตอนนี้เราอยู่กันใน Payday สองนะครับ รอบนี้เนี่ยผมจะมาทดสอบ skill นะครับ เอ่อ นี่น่าจะเป็นสายแรกเลยที่ผมสร้างมาเพื่อ support โดยเฉพาะนะครับ support ในที่นี้คือเป็นหมอนะครับ ก็จะคอยดูแลเรื่องของเลือดเรื่องของอะไรพวกนี้นะครับให้กับทุกคนในทีมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอาวุธที่จะใช้กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของอาวุธไม่ได้เอ่อไม่ได้เจาะจงนะครับว่าจะต้องเป็นอะไรนะครับ มันสามารถใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ อ่ะ sniper ก่อนนะครับก็จะเป็นปืน เอ่อ sniper นะครับจาก ดี แอล ซี Ninja นะครับ ก็จะเป็นอันที่สามารถยิงได้รัวๆนะ แต่ว่า damage จะไม่ได้แรงมากครับ ก็เหมาะกับคนที่ยิงแม่นๆแบบผมนะครับ หรือว่าจะถือ Thanatos เลยก็ได้นะ เพราะว่า detection ไม่ใช่ปัญหาของสายนี้อยู่แล้ว ปืนรองครับ ผมจะใช้ Compact ไฟว์ นะครับ ก็คือ เอ็ม พี ไฟว์ นั่นแหละนะครับ เอ่อ จริงๆมันใช้อะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมจะค่อนข้างเน้นไปที่ Submachine Gun นะครับ เพราะว่า ยังไง Submachine Gun มันก็ดีกว่าปืนพกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ในการบู๊นะครับ แล้ว เอ่อ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของค่า concealment นะ อาวุธประชิดนะครับ จริงๆก็อะไรก็ได้แหละครับ แต่ว่าช่วงที่ผมกำลัง เอ่อ อัดคลิปอยู่นี้นะ เป็นช่วง เอ่อ Crime Fest นะครับ ซึ่งมันมี เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนเป็น challenge แรกนะครับ ที่ต้องเอาขวดวิสกี้ไปไล่ตีศัตรูนะครับ เพื่อปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะใช้อันนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆใช้อะไรก็ได้ครับ ระเบิดก็เช่นกันครับ อะไรก็ได้นะครับ อ่า equipment นะครับ ก็จะเป็น Doctor Bag นะครับ อัพมาเพื่อสายนี้โดยเฉพาะนะครับ ชุดเกราะเนี่ยเป็น Heavy Ballistic นะครับ เพื่อให้ได้รับผลของ เอ่อ Fugitive นะครับ แค่นี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปหาห้องเล่นนะครับ เราก็มาอยู่ในด่าน Meltdown นะครับ เอ่อ ระดับ Overkill นะครับ ก็ Random Team เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ของก็เซตอย่างที่บอกตอนต้นคลิปเลยนะครับ ไป อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไหมนะ ซื้อเผื่อแล้วกันนะ ผมซื้อให้นะครับ เพราะว่าทุกคนในทีมเวลน้อยนะครับ ยังไม่มีใคร Infamy เลยสักคนนะครับ เพราะมีการ random team เนาะ เพราะงั้นเนี่ยของที่ได้ก็จะมีแค่ First Aid รวมแล้วก็แปดเองนะครับ กระเป๋ากระสุนแค่อ่าอันเดียวนะครับ ที่เขาเอาแต้มไปอัพอะไรหมดนะ มันถึงได้ ไม่มีของจริงๆเล่นรอบแรก เวลขนาดนั้นมันก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเล่น Payday ครั้งแรกเลยนะ ยังไม่มี Infamy นะครับ แล้วผมก็สามารถอัพได้ มากกว่านั้นนะครับ ก็เลยสงสัยว่าเอาไปทำอะไรกันหมดนะ เอ่อ หาคีย์การ์ด โอเค ผมหาคีย์การ์ดเพื่อที่จะเอาเจ้า crowbar ข้างในนะครับ โอเค สายนี้ที่ผมเล่นจำเป็นต้องมีตัวประกันนะครับ ซึ่งในด่าน Meltdown นี้ไม่มีตัวประกันให้นะครับ ก็ต้องจับการ์ดเอานี่แหละ เป็น skill ของ Mastermind นะครับ ก็คือถ้าหากว่าผมมีตัวประกันนะครับ ผมจะได้เลือดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ชั้นสองมี crowbar นะเมื่อกี้ เอาอันแรกใส่ไปก่อนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับขึ้นไปเก็บ
Yeah, I'm back. First aid kit. Get your band-aid here.
The pigs are here.
Drill squeaking. We'll have to fix it.
ค้นกันนะ เช็คทุกอย่างครับ โอ้ ใครปาระเบิด ปัญหาของการเล่น Payday นะครับ ก็คือคนมักจะเล่น Payday เหมือนเล่น Battlefield นะครับ เอ่อ Payday เนี่ยเป็นเกมที่มีภารกิจต้องทำ แต่ว่า ผู้เล่นจำนวนเยอะเลยแหละครับ เยอะเลยล่ะ ที่ยิงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ทำภารกิจที่จำเป็นต้องทำนะ ซึ่งมันจะกลายเป็นว่าศัตรูเนี่ยเกิดเท่าไหร่ก็ได้ ตายเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไม่ได้มีผลอะไรนะ ในขณะที่เราเนี่ยสามารถตายได้แค่ประมาณสามครั้งเท่านั้นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยตอนจบส่วนใหญ่ที่มักจะเกิดขึ้นนะครับ จากการเล่นแบบนั้นก็คือ ทุกคนในทีมโดนจับหมด เพราะว่าตายครบหมดแล้วนะครับ <laughs> แย่นะแบบนั้น เพราะงั้นอย่าลืมครับ ถ้าเล่น Payday นะครับ สิ่งที่ต้องทำไม่ใช่การอยู่รอดนะครับ แต่ว่าเป็นการทำภารกิจ ต้องใช้คำว่ารอดและทำภารกิจให้จบนะครับโอเค เอ้า ตัวประกันตายได้ไงวะ ก็ว่าเลือดไม่ขึ้นนะครับ จริงๆที่ผมเล่นรอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะ หวังว่าจะไม่เฟลอีกนะครับ อืม ไม่ทะลุด้วย ปัญหาของสายนี้คือ สายนี้มันหลบไม่ได้นะครับ แล้ว เออเราต้องพึ่งชุดเกราะนะครับ แต่ว่าต่อให้มีชุดเกราะก็เหอะ โดนยิงมากๆมันก็ตายอยู่ดีนะ เพราะงั้นเนี่ยผมต้องมีตัวประกันนะครับ เพื่อเพิ่มเลือดนะ แต่ถ้าทีมฆ่าตลอดนี่ก็เหนื่อยนะเนี่ย ตลอดสองเกมที่ผ่านมานะครับ สองหรือสามนี่แหละ ตัวประกันผมตายอย่างนี้ตลอดนะครับ โอ้ โดเซอร์มา
You remember when we hauled the samurai armor out here? Ah, good times.
อ๋อ โดเซอร์ไปไหนแล้ว ว่าจะขับมาเหยียบมันซะหน่อย เนี่ยครับ พอมีตัวประกันแล้วก็ คือมีตัวประกันก็ได้เลือดนะครับ เก็บกระสุนก็ได้เลือดด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมจะตายค่อนข้างยากนะ มันถือว่าเป็นกฎของผมนะครับ คือถ้าเราจะรักษาชีวิตคนอื่นเนี่ย เราต้องรักษาชีวิตตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ อ้าว ตายแล้วนี่หว่า
That was a hell of a beating you just handed out. Take advantage of the situation. It won't last forever.
อ่ะยังใส่แฉลงไม่เสร็จใช่ไหม
Vault's open. Grab whatever's inside, gang.
อ๋อ เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ามันใช้เวลานานหน่อยนะ มา ผมเห็นหลายคนเล่นตรงนี้เหมือนยังไม่รู้นะครับ บอกเผื่อแล้วกัน คือจริงๆแล้วเนี่ย เราแค่วาง Warhead เอาไว้กับพื้นอย่างเงี้ยครับ กองกองเอาไว้อะ แล้วเราก็ขับไอ้ รถยกอะครับ มาทับอะ มันก็จะเก็บให้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเดินใส่รถทีละอันนะ
Those forklifts will be useful for moving the warheads.
อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เนี่ยมันจะเก็บเข้ามาเลยนะ เนี่ยครบแล้วสามอันนะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาโยนนะ เอ้า ตัวประกันเป็นอะไรตาย อีกแล้ว แล้วเดี๋ยวผมก็จะตายเพราะว่าไม่มีตัวประกันนะครับ เอ๊ะ ทำไมทีมนี้ชอบฆ่าตัวประกันเราจัง
Is that Gaddafi vintage nineteen sixty-five Longfellow?
เพียบ
Can you think of a more perfect way to bring the nukes to me?
อ้าวมันมีถังระเบิดอยู่แล้วนี่ โอเคขนของขึ้นรถเสร็จครบสามอันนะครับก็เอารถของเราลงไปนะครับ เพื่อนจะได้เอารถของเขาเข้ามาได้นะ กระเป๋ายาอีกใบผมวางไว้นี่นะครับ เพราะว่าเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ต้อง ใช้เวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ไปขึ้นรถ ขับเองนะครับเพื่อความปลอดภัยนะ คือจริงๆปกติผมจะชอบนั่งหลังนะครับแล้วคนอื่นขับให้นะเพราะผมขี้เกียจนะครับ โอ้เพื่อนตาย คือเขาไม่ยอมขึ้นรถสักทีเนี่ย
Feeling okay? Any rectal bleeding? Huh? Check rectal.
ไม่มีใครชุบด้วย โอ้ทิ้งกันเลย
Yeah.
โอ้ โอเค เสียง sniper นะครับเก็บ sniper ก่อน โอ้ยจับใครไม่ได้เลยจับยากนะครับ แล้วโดนฆ่าทิ้งตลอดเลยอ่ะเก็บ sniper ก่อนนะครับเป็นปัญหาของด่านนี้จริงๆนะครับ คือไม่มีใครยอมเก็บ sniper แล้วพอ sniper เยอะๆเนี่ยไปไหนก็ตายนะครับ โอ้ แหม่แล้วไม่มีตัวประกันเนี่ยนะแบบนี้เลือดก็ไม่เพิ่มเลยสิ
First. Ah, such a small thing, but enough to wipe out Washington.
Are you feeling okay? You suffer radiation poisoning. I sent you flowers and grapes, huh?
เอองานเหนื่อยงานเหนื่อยสู้ๆโอ้โอ้บนหัวเลย
Good, good.
เวลาเล่นสุ่มห้องนี่เจอรอบเหนื่อยบ่อยนะครับ
Be gentle with my little babushkas.
โอเค
Be careful with them. No intention to turn Washington into molten glass. Not today.
ปล่อยให้เขาขับรถขึ้นไปนะโอเค
Sniper's pushing up daisies. Look out! Sniper!
เนี่ยจะเห็นว่าไปไหนก็เจอ sniper นะครับเพราะว่าไม่มีใครยิงนะด่านนี้ก็เลยกลายเป็นว่าผมไม่กล้าเล่นธนูแล้วนะครับเพราะว่าไม่ไม่มีใครยิงให้นะครับ
Lower your weapon. Reach for the sky. Drop your weapon. Reach for the sky. Lower your weapon.
Everyone feeling good, yes? Anyone with, uh, I don't know,
เอ้าตัวประกัน
uh, skin peeling away and uh, showing bone, huh? <laughs> I'm showing bone! <laughs>
Drop it. Get your hands up, motherfucker! Get your hands up! Put your motherfucking hands up!
พยายามทำให้มันล้มเนี่ยตีอะไรได้ไหม
Get your hands up, motherfucker! Put your fucking hands up! Now kneel! And I was a cop!
คือถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับการที่เราจะเอ่อทำให้ศัตรูยอมเราได้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับ damage นะเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าต้องน็อกดาวน์นะครับรู้สึกว่าการน็อกดาวน์หรือว่าการใช้ threat ให้มันกลัวเนี่ยน่าจะมีผล
Drop the gun!
เลยพยายามทำให้มันล้มมานะ
Put your fucking hands up! Get down on your
เนี่ยได้แล้วนะครับ
now!
ตัวประกันผมตายอีกแล้วใครฆ่ามันวะ <laughs> มันล็อกอะไร อ๋อโอเค ใครฆ่าตัวประกันตลอดเลยไม่รู้นะครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอเลยนะรอบนี้
Put your motherfucking hands up! Fucking hands up!
อ้าวตายเลยสิแบบนี้
Taser! Taser eliminated!
Each one will bring
ขึ้นไปดูนะครับ
That's literally true. <laughs> Babushka!
โอ้สีน้ำเงินขับรถไปคนเดียวเหรออันตรายมากนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าขับรถอะอย่าไปคนเดียวนะให้ไปอย่างน้อยสองคนนะเพราะว่า ตัวประกันตายอีกแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปขับรถไปคนเดียวแล้วไปไกลอย่างนั้นเนี่ยนอกจากเขาไปแล้วตายไม่มีใครชุบนะครับ ทีมยังเสียรถด้วยนะ หาตัวประกันใหม่
Drop the weapon now!
ล้มสิ
Put your motherfucking hands up! The gun!
ไม่ได้นะครับ
Get your hands up, motherfucker!
โว้
One danger dead! Hands up!
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Drop the gun!
ตัวประกันหมดอีกแล้ว ปกติผมเล่นด่านพวกนี้ผมไม่เคยต้องจับตัวประกันเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย ล้มซิ
Get your hands up! Drop the weapon now!
เออ
Now kneel! Put your cuffs on!
แน่ ใครยิง ต่อหน้าเลย
Put your motherfucking hands up! Drop it! Drop the gun! Get your hands up!
เฮ้ยตัวประกันเพิ่งจับแท้ๆเลยนะเนี่ย อ้าวตายเลยเว้ย
Put your fucking hands up! Get your hands up, motherfucker! Drop the gun!
เออจับ ไมค์
Get on your knees! And on with the cuffs!
sniper ข้างนอกนะครับไม่มีใครเก็บนะ
Drop it!
โอ้ยโดน
Sniper! Right there! Sniper dead!
Took care of the sniper.
Austin! Follow me now!
ถ้าหากว่าตอนจบด่านมีบอกว่าใครฆ่า sniper กี่ตัวนี่ผมชนะเลิศแน่นอนนะครับ
Lower your weapon. Get him up. Lower your weapon.
ยิงทิ้งซะเลยไม่ยอมนั่งนะ อ่ามีคนเรียนรู้นะครับ ผมเป็นคนเล็งปืนช้านะครับยิงไม่แม่นนะ มันก็จะ เสียเปรียบ sniper อย่างนี้แหละ
Taser, watch out! Watch out for the taser! One taser left!
เอ้าไม่รอเพื่อนเนี่ยรอเพื่อนดิ สองวันสุดท้ายทิ้งไปนะครับไม่คุ้มนะครับที่จะกลับมาเสี่ยง ผมถือว่าผมเป็นคนกล้าเสี่ยงนะแต่ถ้าเสี่ยงไม่คุ้มเนี่ยถือว่าโง่นะครับ <laughs> เพราะงั้นเนี่ยเราจะไม่เสี่ยงถ้ามันไม่คุ้มนะ
Danny เวลเล็ก เริ่มใหม่ละ
โอ้ sniper เขาคิดว่ารถจะเข้าไปได้จริงเหรอช่องนั้นเนี่ย แต่จริงๆด่านนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถค้นของได้ครบทุกกระเป๋าเลยครับ มันจะมีเอ่อ achievement ให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครจะเก็บก็เก็บกันแล้วกัน แต่ว่าในคลิปนี้จะไม่เก็บนะ ทำไมจอดไกลจังไง <laughs> จบ โอ้ ในที่สุดเล่นหลายรอบมาก
Great job, my friend. Again, you have
อ่ะ ประมาณนี้นะสำหรับ skill สายนี้ โอ้ยเหนื่อย ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็สามารถกดดูอธิบาย skill ได้นะครับ ก็จะแปะเอาไว้หน้าคลิปนั่นแหละเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ แต่ว่าจะแปะในวันที่คลิปอีกอันหนึ่งออกมาแล้วนะ อ่ะ ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ทั้งสองเจ้านะครับ ทั้งร้านเกม Steam Store แล้วก็ร้านทีละนิดนะครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์นะครับ ไปซื้อบ้างอะไรบ้างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมแวะไปซื้อ Payday กับ Steam Store นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเกมหรือว่า ดี แอล ซี นะครับ ถ้ามีโอกาสเราจะได้มาเล่นด้วยกันนะครับ เอ่อ ในในอนาคตอันใกล้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมร่วมกันนะครับ สำหรับคนที่ อุดหนุน Steam Store นะครับ ก็จะได้มาอัดคลิปด้วยกัน เนาะ แต่ว่ายังไม่มีกำหนดนะครับ เอ่อ น่าจะเป็นตอนที่ ดี แอล ซี ตัวใหม่ออกนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ เราน่าจะเล่นด้วยกันสำหรับใครที่อุดหนุน Steam Store นะครับ ใน ดี แอล ซี ตัวใหม่นะ ส่วนตัวเก่าก็เดี๋ยวอาจจะแบ่งเป็นกรณีไปนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ อ่ะ แค่นี้นะครับ ยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้แล้วกันว่าอยากจะดู skill แบบไหนเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอยากจะรู้อยากจะเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์ให้หมดนะครับ ผมจะมาอ่านแน่นอนเนาะ เดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ